วันนี้เช้าวันที่ 22 พฤษภานะครับ ลูกอัลเซเชียนนะครับนี่ขนยาวขนยาวนี่มี2ตัวนะครับคนละครอกกันนะครับ นี่ตัวนี้ตัวผู้นะครับตัวนี้ตัวผู้ตัวนู้นตัวเมียนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขนสั้นนะครับขนสั้น ดูเท้าโคตรใหญ่เลยโครงสร้างดีนะครับ อัลเซเชียนโครงสร้างเล็กนี่มันไม่ใช่อัลเซเชียนนะครับ อัลเซเชียนหรือเยอรมันเชพเพิร์ดก็คือสายพันธุ์เดียวกัน นะครับ นี่อายุ2 เดือนกว่าจะ3 เดือนนะครับ ฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็มถ่ายพยาธิแล้วหลายครั้งนะครับ พร้อมส่งพร้อมรับนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักมาได้นะครับ